เลี้ยวไปเต็มเหนียวเลย
โชเฟอร์ แล้วก็ชีวิตที่เกิดมาทั้งหลายนะครับ <laughs> พลพรรคปราจีนบุรีที่เกิดมา อันนั้นใครนะโผล่มาได้หน่อยน่ะ
โหไม่รอดแล้ว
โอ้ไม่รอดแล้วครับตกหลุมดำ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรี เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง บทบาท ภารกิจ ของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรี จากท่านผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรี เรียนรู้เกี่ยวกับระบบงานของแต่ละส่วนฝ่าย และเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของแต่ละส่วนของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรี เยี่ยมชมและเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องจักรกล สาธารณภัย ภายในศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรี โดยมีอุปกรณ์เครื่องจักรกลที่น่าสนใจดังนี้ รถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย มีการดัดแปลงรถบรรทุกมาเป็นรถขนย้ายผู้ประสบภัย สัตว์เลี้ยง และในกรณีของผู้ป่วยติดเตียง เรายังสามารถยกเตียงขึ้นเพื่อเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับ ถือเป็นผลงานยอดเยี่ยม รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดนวัตกรรมปอพมาแล้ว รถปฏิบัติการกู้ภัยสารเคมีและวัตถุอันตราย ด้านหลังของรถเป็นตู้เก็บอุปกรณ์ ติดตั้งเครื่องมือกู้อุบัติภัยที่เกิดจากการรั่วไหลของน้ำมัน สารเคมี และวัตถุอันตราย พร้อมทั้งมีถังน้ำขนาด สองพัน ลิตร และถังโฟมเคมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร สำหรับดับเพลิงทั่วไปได้ รถครัวสนามเคลื่อนที่ มีอุปกรณ์ครัว ตู้เย็น ถังน้ำ พร้อมสำหรับการประกอบอาหารได้อย่างทันท่วงที รถเครื่องกำเนิดไฟฟ้า รถเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด สองร้อย กิโลวัตต์ สามารถผลิตได้ต่อเนื่องกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุ่นใจและปลอดภัยได้เลยนะครับ รถดับเพลิงชนิดหอน้ำ พร้อมบันไดสูง สามสิบเจ็ด เมตร เป็นรถยนต์ดับเพลิงชนิดหอน้ำ พร้อมบันไดสำหรับใช้ในการป้องกันและระงับอัคคีภัย ในอาคารสูง อาคารใหญ่ โรงงาน อุตสาหกรรม และสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนอาคารสูง ที่ไม่สามารถพาดบันไดผ่านสิ่งกีดขวางได้ การฉีดน้ำสามารถเลือกทิศทาง ความแรง และรูปแบบการฉีดน้ำได้อีกด้วย
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่
ยานยนต์ดับเพลิง ฉีดหมอกน้ำ โฟม หรือ Loop System ใช้ในการดับเพลิงระยะไกล มีระบบควบคุมจากรีโมทคอนโทรล ช่วยลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ในการเผชิญเหตุ มีความรวดเร็วในการดับเพลิงในพื้นที่ที่นักดับเพลิงเข้าไปได้ไม่ถึง และมาต่อกันด้วยการลงพื้นที่การขุดบ่อน้ำตื้นณวัดโนนสะอาด ตำบลนนทรี อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี โดยใช้เครื่องขุดเจาะบ่อน้ำตื้น ซึ่งศูนย์ปภเขตสาม ได้รับการร้องขอจากอำเภอกบินบุรี เพื่อบรรเทาภัยแล้งให้กับชาวบ้านในบริเวณข้างเคียง พร้อมกันนี้ครับ ลงพื้นที่สังเกตการสูบน้ำระยะไกล พื้นที่หมู่แปด ตำบลบ้านนา อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี โดยใช้เครื่องสูบน้ำระยะไกล เครื่องยกไฮดรอลิก เพื่อบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อการเกษตร และบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้งของชาวบ้าน โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดครับ และปิดท้ายด้วยกิจกรรมลงพื้นที่ดูจุดเสี่ยงภัยน้ำท่วมบริเวณเวโรนาแอททับลาน พื้นที่ที่เคยประสบอุทกภัยอย่างร้ายแรงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับวิธีการแก้ไขปัญหาและพื้นที่การแก้ปัญหาของเรา และตรวจสอบจุดเสี่ยงอุบัติเหตุทางถนน โค้งศาลปู่โทน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง ภารกิจของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว จากท่านวัฒนพงศ์ พงกิจจาเลิศ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว เรียนรู้เกี่ยวกับระบบงานของส่วนฝ่าย พร้อมแบ่งกลุ่มเพื่อเรียนรู้และปฏิบัติงานจริงในแต่ละส่วนฝ่าย ลงพื้นที่โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมและภัยแล้ง ซึ่งปภ.สระแก้วได้บูรณาการความร่วมมือทางภาคีเครือข่าย ทั้งอปท.ทางหลวงชนบท กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางเธอรวงข้าว
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงานเบิกบานร้องเพลงระมง เราชาวนาสุขสบายถึงค่ำเดือนงายเราขี่หลังควายร้องโส่ง ชาติทั้งกลองของโมงชาติเพลงวงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ
ย้อนกลับไปเมื่ออดีตกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ภาพชาวนาจูงกระบืออยู่ตามท้องไร่ท้องนา มีให้เห็นอยู่เจนตา เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ยังคงติดตรึงใจคนไทยไม่รู้ลืม
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคณี หัวสะพานคลองกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันน้องอยู่ฝั่งขนองไกลโพ้นที่พ่อใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืน
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
จบไปแล้วนะครับหนึ่งวันครับผมพวกเราสนุกไหมครับ นี่คือวันแรกที่จังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ครับเริ่มต้นกันที่ปภจังหวัดสระแก้วครับเรียนรู้ฝ่ายงานไม่ว่าจะเป็นฝ่ายงานยุทธศาสตร์นะครับฝ่ายงานสงเคราะห์และก็ฝ่ายงาน ป้องกันนะครับสามฝ่ายงานที่เราได้เรียนรู้เนี่ยเรียกว่ามีเนื้อหาสาระมากมายที่ใช้งานได้จริงแน่นอนและช่วงบ่ายเราอยู่กันที่โรงเรียน
การสอนกับชีวิต
โรงเรียนที่ปภของเราครับเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือภัยไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งนะครับและก็ปัญหาอุทกภัยให้กับหน่วยงานดังกล่าวนะครับเรียกว่าภาพที่ผ่านมาก็สนุกสนานแล้วก็น่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับส่วนในในส่วนของพรุ่งนี้ครับเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างก็ติดตามวันพรุ่งนี้ได้เลยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ลงพื้นที่อบต.ท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเพื่อตรวจสอบเอกสารลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือของผู้ประสบภัยในพื้นที่วาตภัยจำนวน สองร้อยสิบสอง หลังคาเรือน
น้องๆเขาพักกัน ใช้ได้ค่ะก็คือหน้านี้เขาจะพักลูกลาอยู่แล้วเพราะว่าหน้านี้เนี่ย
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรี รับทราบกำหนดการตลอดการฝึกประสบการณ์และเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภารกิจของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรี จากท่านมาลณีจินดารัตน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรี ศึกษาดูงานการบริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันอุทกภัยและภัยแล้ง ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานฤบดินทรจินดา มีความจุ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำล้นได้ หกร้อยสามสิบจุดห้าเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร แม้ว่าความสามารถของอ่างจะเก็บน้ำได้เพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ปริมาณน้ำที่จังหวัดต้องรองรับ แต่เมื่อเกิดภัยแล้ว อ่างสามารถจัดสรรน้ำให้ประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ทางด้านเกษตรกรรม อุปโภค บริโภค รวมถึงระบบนิเวศอีกด้วย
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการห้วยสมง เมื่อ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการประเภทอ่างเก็บน้ำในลุ่มน้ำห้วยพระปรงและลุ่มน้ำห้วยสมง ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำปราจีนบุรี และได้ทรงพระราชทานข้อมูลที่ได้ทรงวางโครงการไว้ให้กับอธิบดีกรมชลประทานเพื่อประกอบการพิจารณาด้วย
เรียนรู้เกี่ยวกับระบบงานโดยรวมของส่วนฝ่าย พร้อมแบ่งกลุ่ม เรียนรู้และปฏิบัติงานจริง ในแต่ละส่วนฝ่าย ในสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปราจีนบุรี ศึกษาดูงานการบริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันอุทกภัยและภัยแล้ง ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางพลวง รับน้ำจากน้ำนองและกักเก็บน้ำไว้ในคลองธรรมชาติ สำหรับการเกษตรและอุปโภคบริโภค มีพื้นที่กว่า ห้าแสน ไร่ ครอบคลุมกว่า สี่ อำเภอของจังหวัดปราจีนบุรี และ สาม อำเภอของจังหวัดฉะเชิงเทรา มีประตูระบายน้ำกว่า ยี่สิบเก้า แห่ง และสามารถรับและระบายน้ำได้กว่า สามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน นอกจากนี้ ยังได้มีการศึกษาพื้นที่เพื่อดูงาน ณ ประตูระบายน้ำ
ที่จะเป็นฝั่ง
หาดยาง
สองฝั่งระหว่างฝั่งบางแตนที่เป็นใต้แล้วก็ฝั่งบางกระเจ็ดที่เป็นของบางค้าของจังหวัดฉะเชิงเทรา
คูมอน และบางกระดาน
ก็คือโซนนี้จะเป็นของฉะเชิงเทราหมดเลย เมื่อกี้ที่ไปมาก็คือจะเป็นประตูหาดยางเป็นประตูแรกที่เริ่มรับน้ำก่อนที่จะเข้า ในตัวเมืองปราจีน
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกและน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทำหน้าที่ผู้ช่วยวิทยากรในการบรรยาย สาธิต และฝึกปฏิบัติตามโครงสร้าง การฝึกอบรม อปพร องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา ในวิชาการจัดการภัยพิบัติโดยอาศัยชุมชนเป็นฐาน ซี บี ดี อาร์ เอ็ม ซึ่งเหล่าเจ้าหน้าที่อปพร ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา ได้ความรู้ไปมากมายไม่ว่าจะเป็น ปฏิทินภัยในหมู่บ้าน แผนที่ชุมชนของหมู่บ้าน รับทราบถึงการวางแผนผังคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหมู่บ้าน จัดสรรลำดับทรัพยากรในการจัดการสาธารณภัยของหมู่บ้าน และอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือการรับฟังการบรรยายสรุปข้อมูลการประกอบกิจการ รายงานสถานการณ์การค้นหาอุปกรณ์ตรวจวัดระดับฝุ่น จากวัสดุสารกัมมันตรังสีซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ณ โรงแรมทวารวดีรีสอร์ท ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แน่นอนครับ ข่าวนี้เป็นที่โด่งดังและสื่อให้การจับตามองมากเลยทีเดียวครับ เราได้เข้าไปเยี่ยมชมพื้นที่บริษัท National Power Plant ไฟว์ เอ และได้ตรวจสอบพร้อมทั้งรับรู้ถึงแนวทางการแก้ปัญหาและการจัดการของบริษัท และการทำ ซี เอส อาร์ กับสังคมและพื้นที่ชุมชนโดยรอบด้วยนะครับ เพราะการเรียนรู้ไม่จบแค่ในห้องเรียนครับ วันนี้พวกเราได้ทดลองทำงานจริง ฝึกปฏิบัติจริง และเรียนรู้จากชุมชนพื้นที่จริง ทำให้พวกเรามีประสบการณ์ที่พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้ประชาชน และทำงานภายใต้การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างถูกต้องถูกกระบวนการ ขอขอบคุณศูนย์อำนวยการบรรเทาสาธารณภัยที่เป็น mentor ดูแลและแนะนำการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอขอบคุณศูนย์เขตสาม ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสาม ปราจีนบุรี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรี ที่เอื้อเฟื้อสถานที่บุคลากร และที่พักให้กับพวกเรากลุ่มปอพซาวในการฝึกอบรมครั้งนี้ครับ เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากจบหลักสูตรปฐมนิเทศข้าราชการบรรจุใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไป พวกเราจะเป็นข้าราชการน้องใหม่ที่พร้อมทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนอย่างเต็มความสามารถครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกปซาวขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจทยันกันทั้งทั่วกรุง เพราะเขาประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง พาเจ้ามาถึงกรุง
เจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกริกไกล เสียงหนังสือพิมพ์แมวมองหมายปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นไอของความลาวา